สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาวัดคีรีวันจังหวัดนครนายกนะครับ สำหรับวันนี้อยู่ที่ตำบลศรีนาวานะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดนครนายกก็อย่าลืมนะครับมาทำบุญไหว้พระกันที่วัดคีรีวันแห่งนี้แล้วก็พร้อมทั้งขึ้นเขาไปไหว้พระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารบนยอดเขากันด้วยนะครับ อ่ะช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไป ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมขอพรอะไรบ้างครับ ส่วนผมขอว่าขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญขอให้มีท่านผู้ชมติดตามในช่อง YouTube ของเราเยอะๆและก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นทำอะไรก็ให้สมความปรารถนาพรที่ประเสริฐแล้วก็ขอให้บังเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอาจารย์รัตน์ก็มีความยินดีนะครับที่เดินทางมาที่วัดคีรีวันแห่งนี้เพื่อมานำเสนอและเผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่แหละครับคือพระโพ พระโพองค์นี้มีอายุมาโดยประมาณพันกว่าปีนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิปางนาคปกนะครับงดงามมากเลยครับเหลืองอลามทั้งรูปองค์เลยครับพี่น้อง เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองไหว้พระกันที่นี่ทุกวันนะครับ สำหรับวิหารของพระโพนี้เป็นวิหารแบบลักษณะแบบโบราณนะครับ ไม่มีสีมีสันอะไรเป็นธรรมชาติทั้งนั้นนะครับแต่เป็นสีธรรมชาติจากศิลาแลงนะครับ ยอมรับว่าฝีมือช่างการก่อสร้างนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะครับถ้ามีโอกาสมาเลยนะครับ เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ดีจากกรุงเทพมหานครก็ดีหรือว่าจากสุดขอบเขตทั่วโลกก็ดีถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่เมืองนครนายกแห่งนี้ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่า พระโพนะครับมีอายุมาโดยประมาณพันกว่าปีที่ประดิษฐานอยู่ที่ณบริเวณตรงนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับถูกใจและช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและกดติดตามด้วย เราก็ มา เผยแผ่ให้วัดนะครับออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเผื่อวันหนึ่งท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางมาเที่ยว เมืองนครนายกนะครับเพราะว่า เมืองนครนายกนี้เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากเลยนะครับมีทั้งน้ำตกมีทั้งภูเขา มีทั้งวัดเจริญรุ่งเรืองอย่างมากมายในสถานที่ของจังหวัดนี้นะครับ ท่านใดมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาเที่ยวกันนะครับ ผมอาจารย์นัทก็ขอนำเสนอและขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสาธุชนที่ชอบทำบุญตามวัดเผื่อบางทีท่าน ไปเจอในคลิปของเราท่านติดตามคลิปของเราอยู่ท่านก็สามารถที่จะตามมาตามวัดต่างๆที่เราได้ระบุไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ช่องของเรานี้ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ทั้งวัดทั้งหมดเลยนะครับส่วนใหญ่จะมีแต่วัดทั้งหมดเลยนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ทั้งวัดเล็กวัดใหญ่วัดเจริญแล้วก็ดีวัดยังไม่เจริญก็ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นไปทางวัดที่ยังไม่ค่อยเจริญนะครับ เพื่อหมายความว่า พี่น้องประชาชนที่กำลังชมอยู่ในช่องของเรานี้ท่านจะได้ติดตามไปและไปร่วมบุญกับทางวัด วัดใหญ่ๆก่อนที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ก็ต้องเป็นวัดเล็กๆก่อนนะครับ ค่อยๆตาอ่าค่อยๆต่อเติมค่อยๆสร้างค่อยๆเสริมนะครับอ่าบางคำเราอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างขออภัยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเราก็บรรยายอยู่ แค่นี้แหละนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัด ไม่ฉะนั้นท่านที่กำลังรับชมและติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ไปเถอะนะครับไปตามวัดอย่างที่เราได้ลงไว้และเผยแผ่ไว้เราก็ได้บอกแล้วว่าอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับก็ติดตามกันไปนะครับ ก็เพื่อเป็นการบำรุงวัดและก็ช่วยกันส่งเสริมพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมที่ ผนังวิหารนะครับ นี่ก็คือเป็นสีแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยครับท่านผู้ชม เอาละครับตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ บริเวณภายนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ สำหรับวันนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับที่เรามาถึงที่นี่นะครับพี่น้องประชาชนก็เดินทางกลับกันไป แทบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตามวัดส่วนใหญ่นะปัจจุบันเวลานี้ก็คือแค่ประมาณสามโมงเย็นก็หมดหมดแล้วครับหมดพี่น้องประชาชนแล้วเดินทางกลับกันหมด เพราะว่าแต่ละที่ก็ส่วนใหญ่กันมาแต่เช้าพอบ่ายหน่อยก็เดินทางกลับกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของวิหารนะครับ มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ไหว้พระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ปิดทองกันให้เหลืองไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ กำแพงของวัดนะครับที่สลัก เป็นรูปปั้นอยู่นะครับก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพา ท่านผู้ชมขึ้นไปที่บนเขากันนะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่สถานที่ตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปกัน เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดเป็นสายบุญให้กับวัดนะครับ ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่เผื่อท่านใดชอบไปทำบุญตามวัด เมื่อท่านเห็นคลิปของเราแล้วท่านก็สามารถที่จะ เดินทางและติดตามไปได้นะครับ สำหรับวัดคีรีวันนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของจังหวัดนครนายกนะครับอยู่ติดถนน สะดวกสบายเลยครับท่านผู้ชม ฝั่งข้ามเยื้องๆวัดนี้ไปก็มีวัดเขานางบวชอีกวัดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนั่นขึ้นเขาเยอะเลยเหมือนกัน สำหรับวัดเขานางบวชนี่ก็มีองค์พญานาค สองตนนะครับอยู่ที่ราวบันไดทอดหางขึ้นไปชั้นบน ก็ขึ้นบันไดก็เยอะพอสมควรนะครับก็เหนื่อยแหละ สำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสก็ลองเดินทางมาเที่ยวกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระสังฆจายมองเห็นไกลๆนะครับมองไม่ค่อยชัด เพราะว่าเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เทวรูปปั้นต่างๆทั้งหมดนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เราก็มาถึงวิหารแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปในวิหารนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับพระแก้วมรกตกันครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าวิหารกันแล้วนะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภายนอกก่อนนะครับ เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นหอระฆังนะครับสี่ทิศของวิหารพระแก้วมรกตที่อยู่บนยอดเขานะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาแล้วที่จะขึ้นมาบนเขามาวิหารแห่งนี้นะครับท่านสามารถจะนำรถวิ่งขึ้นมาได้เลยนะครับ เขานี้ก็สูงไม่มากจนเกินนะครับรถขึ้นได้ สะดวกสบายเลยครับบนนี้ก็มี สถานที่แล้วก็มีลานจอดรถอย่างสะดวกสบาย ก็มีเสียงนกเสียงอะไรเป็นธรรมชาติมากเลยครับท่านผู้ชมสถานที่ของวัดตรงนี้นะครับก็อยู่บริเวณ ท่ามกลางป่าเขานะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็ มีโอกาสนะครับก็เลยเดินทางมาเยี่ยมเยือนกับสถานที่ของวัดนะครับแล้วก็มานำเสนอเผยแผ่ให้กับวัดออกสู่สายตากับพี่น้องสาธุชนนะครับ เราก็ ทำด้วยใจจริงๆนะครับ ทำด้วยใจทำให้วัดทำเพื่อพระศาสนานะครับ เพราะว่าเรามาในสายบุญเราก็ต้องเดินทางไปแบบนี้กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสก็เดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้สำหรับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ วัตถุมงคลนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการอยากได้ไปก็มาเช่าบูชาได้ที่นี่เลยนะครับเป็นพระแก้วมรกตเป็นพระบูชานะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์เล็ก งดงามมากเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมอยู่ที่ เจดีย์สิบสองนักษัตริย์นะครับ นี่ก็คือวิหารนะครับ เราถ่ายอยู่บนด้านบนนะครับ บนภูเขา มองไกลๆก็งดงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ ศาลเจ้าแม่กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาถึงอยู่ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าแม่แล้วครับ ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ เมื่อก่อนหน้านี้ยังไม่มีศาลนะครับ เป็นศาลผุพังไม่มีเหลืออะไรแล้วนะครับ ที่เรามาครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สอง ปัจจุบันนี้ศาลตรงนี้เสร็จแล้วครับ สองหลังก็มีพี่น้องประชาชนมาได้โชคได้ลาภกันเยอะเลยตรงนี้ เขาก็เลยสร้างศาลตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาแล้วก็มากราบมาไหว้มาขอพรขอโชคขอลาภกัน สำหรับ ท่านใดอยากมีโชคมีลาภนะครับ ลองเดินทางมาที่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า ศาลเจ้าแม่สองศาลตรงนี้ให้โชคให้ลาภมีพี่น้องประชาชนโดนรางวัลกันเรื่อยเลยนะครับ อยู่บริเวณบนยอดเขานะครับ นี่ก็คือ ท่ามกลางป่าเขานะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน ท่านจะทำอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์ณัฐต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ